ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 14 เมษายน 2565 นะคะ มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะค่ะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางเบิ่งผลของเมื่อวานกันก่อนเด้อจ้าเด้อสำหรับผลฮานอยเมื่อวานเนาะจ้าเนาะ สำหรับผลฮานอยเมื่อวาน แอดมินเจาะบ่เข้าเด้อท่านผู้ชม เข้าเลขในตาราง 30 นะจ๊ะเนาะ เข้าไปเลขในตาราง 30 เลขเด่นเลขร่องมาเหมิดเด้อท่านผู้ชม แต่เจาะบ่เข้า นะจ๊ะเนาะ แอดมินเจาะไม่เข้า เลขในตารางเข้าไปที่ 30 ชุดเดียวเด้อจ้ะเด้อ 30 ชุดเดียวนะคะ แอดมินเจาะบ่เข้าแต่ว่าเด่นร่องมาเหมิดเนาะจ้ะเนาะ สำหรับชุดเจาะนั่น แอดมินเจาะบ่เข้าเนาะจ้ะเนาะเจาะบ่เข้าแต่ว่าเข้าเลขในตารางเด้อจ้ะเด้อ สำหรับท่านใดที่ เข้ามาแล้วแอดมินฝากในเด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งสบู่นะคะ อุดหนุนผลิตภัณฑ์ทางช่องแอดมินเด้อจ้าเด้อ ก็จะมีสบู่สมุนไพร แล้วก็ครีม ทาฝ้าสำหรับตอนกลางคืนนะคะ ส่วนสบู่นะคะ 1 แพ็คมี 10 ก้อนนะคะ คละได้ 2 สี สีละ 5 ก้อนนะคะ ราคาแพ็คละ 185 บาท ส่งฟรีนะคะ ครีมนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจก็โทรเข้ามาสั่งได้เลยนะคะ ครีมชุดละ 150 บาท ส่งฟรีนะคะ มีทั้งแบบโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจโทรมาได้เลยนะคะ เบอร์ 0926325513 นะคะ เมมเบอร์ทักไลน์ได้เลยนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจโทรเข้ามาสั่งจองไว้ได้เลยเด้อจ้าเด้อ รับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้า แนวทางเลขฮานอยรวม 3 รอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่ 14 เมษายน 2565 เลขในตารางนะคะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วยังบ่ทันได้รู้เบิ่ง ไปก่อนซ่อมไปก่อนเด้อจ้าเด้อจอบซ่อมไปก่อนนะจ้าเนาะ เบิ่งไปก่อนว่าแนวทางเลขฮานอยจะมาแบบใดเด้อจ้าเด้อ 5 6 7 8 9 1นะคะเลขในตารางนะคะ เด่น5และรอง6นะคะ สำหรับเลขในตารางนั้นท่านใดที่จับไปแล้วจับเองได้เลยเด้อจ้าเด้อจับได้ทั้งหมดจะมี15ชุดนะคะ นอกจาก6ชุดเด่นที่แอดมินเจาะออกมาให้นั่นเลขในตารางสามารถเข้าได้คือกันเนาะจ้าเนาะ รวม3ฮานอยนะคะ ไปทั้งหมด3ฮานอยเด้อจ้าเด้อแต่ถ้าได้รอบแรกแล้วให้หยุดนะคะ มื้อนี้มาลุ้นกันต่อเนาะจ้ะเนาะ ว่า6ชุดเด่นจะ ไปต่อไหมถ้าบ่เข้าใน6ชุดเด่น ก็คือเลขในตารางเด้อท่านผู้ชม6ชุดเด่นวันนี้นะคะ57 58 51 71 78และ67นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สำหรับตัวจอแอดมินนั้น มีเข่าไม่หลุดคือกันเด้อจ้าเด้อแต่ว่าเลขในตารางยังบ่ทันได้หลุดเด้อท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ